ใบละ หนึ่งหมื่น บาทรับซื้อจริงรับซื้อแบงค์ยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าด้านหลังเป็นรูปสะพานพระรามแปดแบบนี้จ่ายสดทันทีใบละ หนึ่งหมื่น บาทใครมีแบงค์รุ่นนี้รีบหยิบขึ้นมาดูด่วนเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้บริการยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรยี่สิบบาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าด้านหลังเป็นรูปสะพานพระรามแปดแบบนี้หนึ่งใบคุณฟังให้ดีนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประกาศรับซื้อในราคาใบละ หนึ่งหมื่น บาทฟังไม่ผิดครับใบละ หนึ่งหมื่น บาทใครที่มีแบงค์ยี่สิบบาทแบบนี้คุณจงหยิบขึ้นมาดูครับคุณอาจจะโชคดีแล้วรับเงินกลับบ้านทันทีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่โอติปากใต้เมืองคอนครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC ไต้หวันครับสวัสดีนะครับพี่สิริภพหนุ่มพี่โอติแชร์แล้วขอบพระคุณครับสวัสดีพี่วิไลพรพี่เทนเทนสวัสดีครับสวัสดีพี่โบจากสระบุรีครับสวัสดีพี่สุทินการค้าสวัสดีพี่สุรชัยจันงามครับสวัสดี FC ทุกทุกท่านอ่ะใครเข้ามาแล้วพี่จ๋าฝากทักทายครับสวัสดีพี่สุวรรณเอสเคครับสวัสดีพี่สงกรานต์นะครับสวัสดีพี่แม่ดาวเด่นพี่สุรชัยจันงามพี่สุพัฒน์หมื่นภักดีนะครับสวัสดีทุกท่านครับอ่ะพี่จ๋าใครที่ดูไลฟ์ผมอยู่นะขณะนี้คุณพบเจอแบงค์ยี่สิบบาท แบบนี้คุณอย่าเพิ่งปล่อยผ่านนะครับ แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประกาศรับซื้อในราคาใบละ หนึ่งหมื่น บาทฟังไม่ผิดครับใบละหมื่นครับใครที่มีแบงค์ยี่สิบบาทแบบนี้ หยิบขึ้นมาดูครับเผื่อคุณอาจจะโชคดีอ่ามาเลยนะเผื่อคุณอาจจะโชคดีแล้วรับเงินหลักหมื่นกลับบ้านสวัสดีนะครับสวัสดีอาจารย์ชินภัทรชนะพันธ์นะครับสวัสดีนะครับพี่บัวสอนสวัสดีพี่บรรจงสวัสดีพี่สถาพรงามเจริญครับอ่ะ พี่ในเมื่อพี่ๆจ๋าบอกน้องว่าใครมีแบงค์ยี่สิบบาทแบบนี้รุ่นนี้อยู่ที่บ้าน ใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆครับ ไปเดี๋ยวจะรีบไปนะครับวันนี้รีบอธิบายแล้วรีบไปสวัสดีพี่สงกรานต์ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับอ้าวใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆมาใบละหมื่น ใบละหมื่นใบละหมื่นขายได้จริงขายใครไม่ได้เอามาขายไอ้แบงค์ อ่าบอกเลยนะครับขายที่ไหนไม่ได้เอามาขายไอ้แบงค์ไอ้แบงค์รับซื้อแน่นอน นะครับใครดูอยู่นะขณะนี้อ่ะพี่จ๋าเมื่อวานครับมีคน inbox ฟังนะ มีคน inbox มาขอซื้อ นะครับ มาขอซื้อ เสื้อที่ผมจัดทำขึ้นมาอ่ะใครที่อยู่ณขณะนี้ครับอยากจะได้เสื้อพี่จ๋าฟังนะ กฎกติกาคืออะไรพี่รู้ป่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ นี่คือรูปแบบของเสื้อ กฎกติกาของเราคือเสื้อไม่ได้มีไว้ขาย เสื้อไม่มีจำหน่ายไม่ต้อง inbox มาขอซื้อเสื้อ ฟังนะครับไม่ต้อง inbox มาขอซื้อเสื้อใครอยากได้เสื้อ แชร์ไป ทำ limited edition แค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวเท่านั้น เอาไว้แจกสำหรับ FC ของเราที่อยู่ในบ้านหลังนี้ใครอยากได้เสื้อพิมพ์คำว่าอยากได้แล้วกดแชร์ไปใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้ระบบมันจับด้วยล็อตแรกมีอยู่สองสีคือสีขาวกับสีแดงนะครับสีขาวกับสีแดงใครอยากได้พิมพ์อยากได้แล้วกดแชร์ไปใครที่ดูอยู่ขอไลค์รัวๆด้วยครับสวัสดี FC ทุกท่านนะอย่างที่บอกครับของแบบนี้ครับเมื่อคุณทุกคนหยิบขึ้นมาพี่จ๋าเราเป็น FC เราเป็นพี่น้องกันนะครับขอบพระคุณไลค์รัวๆครับอ่ะพี่ ดูนี่ เหรียญมาอีกแล้วนี่คือเหรียญสองบาท รัชกาลที่เก้าครับ สีขาว ใครมีสีขาวแบบนี้รับซื้อเหรียญละหมื่น สวยๆเหรียญละหมื่นห้าสวัสดีพี่สมพงษ์ครับสวัสดีพี่เอธัญนันท์ครับแม่เจ้าแม่ด่านช้างพี่เอเดี๋ยวจัดไปให้ทั้งครอบครัวเลยจ้านะครับสวัสดีทุกท่านนะครับอ่ะ ใครที่มีเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าสีขาวแบบนี้บ้าง หลายหลายท่านพี่น้องของเราครับมี พี่รู้ไหมเหรียญสองบาทเหรียญนี้ อันละหมื่น เพิ่งซื้อมาสดสดร้อนๆครับเหรียญสองบาทสีขาว เหรียญละหมื่นใครที่มีหยิบขึ้นมาดูครับ เหรียญสองบาทแบบนี้ ใครมีรายงานตัวด่วน ใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆมา พี่เหรียญสองบาทเหรียญละหมื่นน่ะ เวลาเจอหาง่ายไหมล่ะ มีอยู่เกือบทุกบ้านครับมีอยู่เกือบทุกบ้าน นะครับใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ คุณหยิบเหรียญสองบาทขึ้นมา แล้วผมให้คุณสังเกตตรงนี้ครับ หลายท่านมีเหรียญสองบาทแบบนี้โคตรเยอะ นะครับหลายท่านมีเหรียญสองบาทแบบนี้โคตรเยอะอ่ะพี่จ๋าดูครับ บอกอยู่เป็นประจำครับ เฮ้ยมีเหรียญสองบาทสีขาวอ่ะดูตรงนี้ ใครยังไม่ได้แชร์แชร์นะครับระบบมันจะจับคนแชร์นะใครที่อยากได้เสื้อนะครับ ดูนะครับ ปีอะไรครับ เหรียญสองบาทเหรียญนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศอะไรครับ เนี่ยใครที่มีแบบเนี้ย ติดต่อด่วนครับ ติดต่อด่วนด่วนครับ อันละหมื่นครับอย่าพลาดนำไปใช้ครับ อย่าพลาดนำไปใช้ครับ เหรียญละหมื่นครับ พูดชัดถ้อยชัดคำครับ มา หลายหลายท่าน มีอยู่เป็นเลยร้อยเหรียญปีพศอะไรครับอ่ะพิมพ์บอกมาหน่อยเร็ว เดี๋ยวมีดราม่าอีกนะพี่นาเชื่อน้องปีพศอะไรครับ เจอแบบเนี้ยขายได้ทันทีปีพศอะไรเอ้าให้เวลาอีกสามสิบวิจะไปแล้วครับสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านให้เวลาอีกสามสิบวิบ้านใดนะครับมีของเก่าอยากจะขายนะครับพี่จ๋าไม่ว่าคุณจะมีพระเครื่องแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมนะครับหลวงพ่อคูณวัดบานไร่นะครับ หลวงปู่หลิวนะครับหรือมันจะเป็นพระเนื้อดินพระเนื้อผงพระคำหมากคำข้าวครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนี่บ้านใดมีแบบนี้นี่หลวงพ่อแดงนะครับมีหลวงปู่ทวดมีเหรียญทรงผนวดเหรียญรอเก้าหรือจะมีพระของคุณแม่บุญเรือน คุณมีแบบนี้แล้วคุณอยากจะขายคุณฟังนะครับมีพระเครื่องสามารถแลกเงินสดได้สามารถ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคานี่แบบนี้เหรียญหนึ่งหลักหมื่นนะครับแบบนี้เหรียญหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นบาทใครที่มีพระเครื่องแล้วคุณอยากจะขายนี่พี่จ๋าสามารถเดินทางมาได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาสี่ย่านแผนที่ตามหน้าจอมาเรามาดูวันนี้กันนี่คือเหรียญสองบาท รัชกาลที่เก้าสีขาว เหรียญละหมื่นวิธีดูครับพี่ฟังน้องนะ อ้าวไลค์รัวๆกราบงามๆครับลูกพี่ใครไลค์รัวๆขอให้ได้เสื้อนะครับใครที่กดแชร์ไปมีจะบอกว่าไงอะ พี่มีเวลาแชร์เถอะเสื้อไม่มีขายมีไว้แจกเดี๋ยวหมดก็จะมา จะมาอย่างงู้นอย่างนี้นี่ใครที่มีของอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคามีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีอย่างที่บอกนะครับของแบบนี้มีอยู่เกือบทุกบ้านครับอ่ะพี่ดูนี่นี่บ้านใดนะครับมีเหรียญต่างประเทศแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญท่านนายพลหยวนซื้อไข่นะครับหรือว่าจะเป็นเหรียญไม้เท้าแบบนี้นะครับอันละ สี่พัน ถึงเหรียญละ สามแสน ฟังนะครับเหรียญละ สี่พัน ถึงเหรียญละ สามแสน บาทใครที่มีแบบนี้ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาที่เรามีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีครับอ่ะพี่จ๋าใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ เป็น FC ของผมบ้าง แสดงตัวหน่อยเร็วใครเป็น FC ของผมพิมพ์คำว่า FC แล้วกดหัวใจรัวๆครับ นะครับพิมพ์คำว่า FC แล้วกดหัวใจรัวๆมานะครับขอบพระคุณครับพี่ มาเลย FC ผมแสดงตัวหน่อยนะครับใครเป็น FC แล้วแสดงตัวหน่อยครับขอบพระคุณครับดูนะครับนี่คือเหรียญสองบาท รัชกาลที่เก้าสวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับสวัสดีน้องธีรพลครับดูนะครับอย่างที่บอกคุณมีเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าสีขาวแบบนี้ ให้คุณดูนะครับเมื่อคุณหยิบขึ้นมาแล้วเป็นสีขาว แล้วเป็นปีนี้ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ย้ำนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อคุณหยิบเหรียญนี้ขึ้นมา จากราคาสองบาทดูตามแบบที่ผมบอก เหรียญละหมื่นครับ เหรียญละหมื่นครับโอ้ย FC ผมเต็มเลยใครเป็น FC ผมพิมพ์ FC ให้ผมหน่อยขอบพระคุณพี่มิตรพี่น้องนุชพี่สุพัฒน์นะครับพี่เฟรมมิ่งพี่สุรเวชพี่ชัยทรีนะครับพี่โอติปากใต้เมืองคอนพี่สถาพรงามเจริญพี่วิโรจน์พี่สมพงษ์พี่ชาญพี่สุรชัยพี่สมศักดิ์หลายหลายท่านใครเป็น FC ของผม พี่จ๋าพิมพ์คำว่า FC แล้วกดหัวใจรัวๆมาอย่าลืมนะครับเหรียญสองบาทแบบนี้ มีราคาจะต้องเป็นปีห้าเจ็ดแล้วเป็นสีขาวเท่านั้นอ่ะพี่จ๋าใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ครับแล้วที่บ้านคุณมีแบบนี้เครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนี่แบบเนี้ย ผมรับซื้อนะครับใครมีติดต่อผมมา เนี่ย เห็นป่ะเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามของเก่าประเภทต่างๆนี่แบบเนี้ยถ้วยโถโอชามคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินแสนเงินล้านกลับบ้านบางท่านมีจำนวนเยอะนี่เดินทางมาเลยเดินทางมาได้ถึงที่ร้านครับหรือบางบางท่านจะมีนี่ถ้วยโถโอชามเบญจรงค์นะครับเครื่องเงินเครื่องเงินถมด้วยทองประเภทต่างๆแบบนี้มีแล้วคุณอยากจะขายคุณฟังนะครับสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยครับป่ะเรามาดูเหรียญกันสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ใครที่มีหยิบขึ้นมาดูนะครับทำความรู้จักไปพร้อมๆกันขอบพระคุณครับป่ะ ดูแบงค์ดีกว่าจะรีบไปแล้วนะครับนี่คือธนบัตร นี่นี่คือธนบัตร นี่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  ตอบคุณนี้หน่อยผมเนี่ยพูดอยู่เป็นประจำคุณกันผู้ประภัยเขาบอกว่าไม่จริงส่งแล้วต้องเสียค่าบัตรรับรองด้วยคุณกันผู้ประภัยคุณไม่ได้ดูหน้าจอเหรอครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีการออกบัตรรับประกันไม่มีการออกบัตรรับรองไม่มีการเก็บภาษีใดๆทั้งสิ้นใครที่ดูอยู่ณขณะนี้แล้วคุณอยากจะขายคุณติดต่อผมมาขอบพระคุณครับใครเป็น FC ของน้องพิมพ์ FC นะจ๊ะแล้วกดไลค์รัวๆครับนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าสวัสดีพี่เมธีชัยสงครามครับแบบที่สิบห้า ใครที่ส่งรูปมาประเมินราคากับเราทางไลน์นะครับเราจะตอบกลับเฉพาะของที่มีราคาเท่านั้น ชิ้นไหนที่ไม่มีราคาขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะครับขอบพระคุณครับนี่ดูฮะยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบห้าเมื่อทุกคนดูครับจุดสังเกตของธนบัตรยี่สิบบาทใบนี้ผมพูดอยู่เสมอพูดอยู่เป็นประจำใครที่ดูอยู่ใครที่มีแบงค์ยี่สิบบาท หยิบขึ้นมาเถอะครับ ฟังนะหยิบขึ้นมาเถอะครับสวัสดีพี่ เอส ดี พรีเมียมครับ หยิบขึ้นมาสวัสดี FC จากจังหวัดเลยนะครับพี่เมธีชัยสงครามนะครับธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้เมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับ จุดสังเกต ของธนบัตรยี่สิบบาทรุ่นนี้ คุณฟังให้ดีนะครับจุดสังเกตจะมีรูปสะพานพระรามแปด อยู่ด้านหลังของธนบัตร ดูนะครับจะมีรูปสะพานพระรามแปดอยู่ด้านหลังของธนบัตรใครเห็นแล้ว พิมพ์เห็นแล้วแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย มาเลยจ้าใครที่ เห็นแล้วเห็นสะพานพระรามแปดแล้วใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วครับแล้วกดหัวใจรัวๆมาเลย มาเดี๋ยวอธิบายทีเดียวครับพี่จ๋าดูนะครับบ้านใดมีพระเครื่องแบบนี้แล้วคุณอยากจะขายนะคุณฟังนะคุณติดต่อผมมาแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอมีราคาเราจะรีบตอบกลับนะครับมีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีใครที่มีนี่พญาเต่าเรือนแบบนี้หรือจะเป็นพระเครื่องประเภทต่างๆมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดพระเก่าพระกุพระเนื้อดินมีแบบนี้นะครับอยากจะขายติดต่อผมมานี่พี่จ๋าร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะจ๊ะสาขาสี่ย่านครับขอบพระคุณครับอ่ะใครเห็นบ้าง ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วครับแล้วอย่างที่บอกครับธนบัตรรุ่นนี้มันมีความเป็นพิเศษพิเศษยังไงวะแบงค์พี่จ๋ามันมีธนบัตรที่เป็นธนบัตรบางใบและสามารถขายได้ใบละหมื่นนี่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 พี่ชาตรี นี่ครับตอบพี่ชาตรีหน่อยขอบพระคุณพี่ชาตรีครับของจริงต้องแบงค์เข็มเพชรถ้าตรงกับที่เขาต้องการประกาศรับซื้อจริงไปที่ร้านเอาเหรียญไปขายสามครั้งแล้วผมชาตรีสุ่มประดิษฐ์ขอบคุณพี่ชาตรีสุ่มประดิษฐ์ครับขอบพระคุณพี่ชาตรีสุ่มประดิษฐ์ขอบพระคุณมากๆครับอ่ะดูครับนี่คือธนบัตร ยี่สิบบาท รัชกาลที่เก้าขอไลค์รัวๆครับใครอยากได้เสื้อแชร์ไปเสื้อไม่มีขาย บอกไปแล้วนะว่าเสื้อผมไม่มีขายใครอยากได้แชร์มานะครับขอบพระคุณครับอ่ะ พี่ๆดูนี่ นี่คือธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้า ดูนะครับ แบงค์แบบนี้ มีมูลค่า ใบละหมื่นครับ บางท่านมีแบงค์รุ่นนี้จำนวนเยอะๆแต่ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหนนี่พี่จ๋าติดต่อแบงค์มานะครับขอบพระคุณนะครับติดต่อแบงค์มานะครับแบบนี้เจอแล้วอย่าพลาดนำไปใช้ เจอแล้วอย่าพลาดนำไปขายในราคาแค่ยี่สิบบาท คุณดูให้ดีครับบางท่าน มีแบงค์ยี่สิบรุ่นนี้แล้วพบเจอธนบัตรที่เป็นลักษณะแบบนี้นำกรรไกรไปตัด คุณฟังนะครับนำกรรไกรไปตัดนำกรรไกรไปเล็มคุณดูให้ดีครับไปครับจะรีบไปแล้วฮะ เห็นไหมครับนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทสวัสดีพี่ก้องแก้วครับ FC สปปลาวครับใครยังไม่ได้ไลค์ไลค์รัวๆครับนี่คือแบงค์ยี่สิบบาทดูนะฮะ บางท่านเจอแบงค์ยี่สิบบาทที่เป็นลักษณะแบบนี้เจอปุ๊บนำกรรไกรไปตัดตรงนี้ออกนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบตัดแบบสีเกินคุณเห็นไหมครับสวัสดีพี่ออนมานีครับคุณพบเจอแบงค์ยี่สิบแบบนี้อย่าเอากรรไกรไปตัดตรงนี้ออกนะแบบนี้ใบละหมื่น ขอบพระคุณไลค์รัวๆนะครับเอาใครเข้ามาดูแล้วไลค์รัวๆให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับใครอยากได้เสื้อแชร์ไปเห็นป่ะนี่ถ้าตัดตรงนี้ออกเหลือใบละยี่สิบมีติ่งๆแบบนี้ใบละหนึ่งหมื่นก่อนคุณจะหยิบไปใช้คุณดูให้ดีนะครับ ก่อนคุณจะหยิบไปใช้คุณดูให้ดีมีเนื้อเกินแบบนี้ เกินเยอะใบละสามหมื่นใบละสองหมื่นใบละหมื่นเกินน้อยใบหนึ่งหลักพันพันสองพันสามพันสี่พันใครที่ดูอยู่นะขณะนี้มีแบงค์ยี่สิบรุ่นนี้คุณต้องรีบดูนะครับนี่แบบเนี้ย ติดต่อมาได้เลยรับเงินกลับบ้านทันทีขอบคุณพี่บาสครับนะครับนี่ตอบคุณจิรพัฒน์หน่อยเขาบอกว่าไงรู้ว่าถามจริงอะไรนะมั่ว ป่ะไม่เอาจริงเอาตรงๆนะครับคุณจิรพัฒน์ครับคุณไม่ต้องดูครับออกไปจากบ้านผมนะครับเอาเป็นว่าให้ FC ที่อยากจะเรียนรู้เข้ามาดูแล้วกันครับอ่ะพี่จ๋า FC ที่ดูอยู่ณขณะนี้ครับใครเข้าใจแล้วรบกวนครับพิมพ์เข้าใจแล้วแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยว่าแบงค์ยี่สิบบาท มีราคาใบละหมื่นจะต้องดูอย่างไรวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมในการไลฟ์สดดีๆในทุกเช้าวันนี้ครับลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับพี่จ๋าใครเข้าใจแล้วพิมพ์เข้าใจแล้วแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมด้วยครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียานร้านเปิดทุกวันนะครับ